อ่าวันนี้มีของเล่นใหม่มานำเสนอครับ เป็นเตาเผาขยะไร้ควัน อ่า ข้อเด่นของมันก็คือการเผาลักษณะการแบบอบนะครับลด ควันนะครับลดไอแก๊สที่เกิดขึ้น เพราะพวกนี้เป็นลักษณะการใช้ความร้อนสูงในการอบ แล้วก็เป็นการเร่งเร่งการเผาได้โดยการเติมออกซิเจนนะครับ ก็คือใช้พัดลมตัวนี้เป็น brushless ของเดิมที่มานี่จะเป็นไฟ เอ ซี ที่เป็นอะแดปเตอร์นะครับ ปรับลดแรงดันได้ ตัวนี้มันยังมีแนวคิดเพิ่มเติมอีกนะครับ ในกรณีแทนที่เราจะเป็นไฟบ้านจ่ายเป็น supply ให้กับตัวพัดลม เรายังสามารถใช้โซลาร์เซลล์นะครับ มาใช้เป็นแหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งเป็น Peltier โดยอาศัยความร้อนจากตัวของตัวถังเองเนี่ยนะครับ เอาความร้อนเนี่ยเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าได้เหมือนกัน ตรงนั้นเดี๋ยวไว้เป็น เขาเรียกว่าเป็นการพัฒนาอีกขั้นหนึ่งได้ทดสอบทดลองทดสอบทดลองการใช้ Peltier ให้ชัดเจนก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่เรื่องของโซลาร์เซลล์เนี่ยต่อใช้งานได้แน่นอนกับพัดลม ใช้เผาในพื้นที่อย่างเช่นชายทุ่งไฟฟ้ามันไม่มีอ่ะแต่เราสามารถยกเตาไปเผาพวกเศษไม้เศษอะไรพวกนั้นได้ เดี๋ยวโครงสร้างภายในนะครับ ไอตัวท่อตัวนี้จริงๆไม่ได้มีอะไรพิเศษครับ มันก็แค่เป็นเหมือนกับ tower ตัวท่อให้เกิดแรง vacuum ดูดหลังจากพัดลมที่เข้ามาในนี้มีแรงอบเนี่ย เขาเรียกว่าท่อพอเรายกสูงละมันก็จะเกิดแรงรีดของอากาศนั่นเองทำให้เกิดการเคลื่อนตัวได้ไวขึ้นของอากาศ ต่อมาก็จะเป็นฝาล็อกถัง ชิ้นส่วนนี้ก็สำคัญนะครับ เราต้องล็อก ถ้าสังเกตดีๆ ตรงนี้มันจะมีชีนจะเป็นขี้โคลน จริงๆมันก็คือขี้เถ้าแกลบที่ผ่านการเผาผสมกับดินเนี่ยครับทำเป็นโคลนเป็นชีนครับผม เมื่อกี้ตัวชีนเนี่ยที่พูดถึงเหตุผลที่เราต้องชีน เพราะว่าอากาศหรือว่าควันที่เกิดขึ้นจากการเผาแต่ถ้าเราปล่อยให้ลอยออกสู่อากาศภายนอก มันก็เป็นการก่อมลภาวะทางกลิ่น แล้วก็เรื่องของไอเสียนะครับ การชีนอากาศนะก็จะทำให้การเก็บพลังงาน หรือเก็บความร้อนให้เกิดการอบบ่มอยู่ภายในเนี้ย แล้วแก๊สที่เกิดขึ้นจากการ สันดาปจากการเผาไหม้เนี่ยมันก็จะเกิดการวนเผาตัวเองนะครับ ควันที่เกิดขึ้นจากเขาเรียกว่าอะไรระบบไพโรไลซิส กระบวนการที่เกิดแก๊สขึ้นมา ก็ความร้อนที่สูงจากเตาอบมันก็จะทำการเผา ส่วนตะแกรงที่เราเห็นข้างในนี้ก็คือโครงสร้างที่ถูกดีไซน์ขึ้นมาเพื่อยก ยกพื้นให้มันสูงให้มีพื้นที่ให้อากาศนะครับ ที่เป่าเข้ามาจากพัดลมนั้นนะ มีพื้นที่ให้อากาศที่จะผ่านไอตัวชั้นรูๆที่เราเจาะ จริงๆเวลาใช้งานเนี่ยวัสดุตรงนี้ถ้าเอาพลาสติกหรือว่าเอาพวกขยะที่เป็นเผาไหม้แล้วละลายเป็นน้ำมันจะปิดกั้นรูอากาศ ดังนั้นวิธีแก้ปัญหาก็คืออาจจะเป็นใบไม้หรือแกลบนะครับ เข้ามาวางรอง เวลาที่มันเหลวเป็นน้ำไหลลงไปก็จะไม่อุดรูทางเดินนะครับ ทั้งหมดกระบวนการการทำงานผมก็แนะนำโดยพื้นฐานคร่าวๆไปแล้วนะครับ ที่เหลือต้องมา ทดสอบในการทำงานจริงกัน อันนี้เป็นของเพิ่งส่งมาก็เลยแนะนำโดยหลักการนะครับที่ทราบว่ามันทำงานประมาณนี้ เผื่อใครท่านไหนถ้าที่สนใจเดี๋ยวคอยติดตามดูความคืบหน้าในการทดสอบทดลองดูนะครับ เดี๋ยวจะมีการอัปเดตอีกทีหนึ่ง